รีวิวภาพยนตร์พระร่วงมหาศึกสุโขทัย ปกติเวลาเราเห็นหนังประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ก็มักจะเป็นสมัยอยุธยาใช่ปะแต่ว่าเรื่องนี้เขาย้อนไปถึงการสถาปนากรุงสุโขทัยเลย เป็นยุคตั้งแต่พ่อขุนศรีนาวนำถุมปกครองศรีสัชนาลัยนะคะ แล้วก็กำลังป่วยกำลังจะสิ้น ทีนี้ท่านก็มีลูกชายสองคน ฝั่งหนึ่งคือพญาผาเมืองเป็นฝ่ายบู๊ชอบทำสงคราม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือขุนบานกลางหาวนะคะ ที่แบบรักสงบรักสันโดษมีความเฉลียวฉลาดมีความรู้เรื่องปกครองบ้านเมืองเพราะบ้านเมืองอ่อนแอใช่ไหมคะก็จะมีการรุกรานจากขอมสบาทซึ่งจริงๆเขามาค้าขายกับศรีสัชนาลัยเนี่ยแหละ แต่ว่าเห็นโอกาสอ่ะก็เลยยึดเมือง trailer เขาก็จะบอกเราประมาณนี้ใช่ปะแต่ว่าตอนไปดูจริงๆอ่ะมันเซอร์ไพรส์กว่านั้นเว้ย เพราะว่ามันมียุคปัจจุบันด้วย หลักๆในเรื่องนี้มันจะแบ่งได้เป็น สาม เส้นเรื่องนะคะในสองไทม์ไลน์ซึ่งสองไทม์ไลน์เนี้ยจะใช้นักแสดงชุดเดียวกัน ในไทม์ไลน์ปัจจุบันก็คือกลุ่มตัวละครเนี้ยอยากจะสร้างละครเพลงสื่อสร้างสรรค์สื่อประยุกต์มี contemporary dance มันจะมีความ musical ด้วยนิดหนึ่ง มันรวมหลายอย่างมากเลยค่ะในหนังเรื่องเนี้ยและอีกเส้นเรื่องหนึ่งที่เราจะได้เห็นก็คือละครที่กลุ่มเนี้ยไปสร้างจริงๆ เขาก็จะเล่าสลับกันเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งจะเป็นภาพสี ภาพขาวดำจะเป็นเหตุการณ์ในปัจจุบัน แล้วละครที่พวกเขาแสดงก็เป็นฉากที่อยู่บนเวทีอีกทีหนึ่งบอกตรงๆว่าตอนเปิดเรื่องมามีเหวอเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้เตรียมใจคิดว่าเรามาดูหนังสมัยสุโขทัยอย่างเดียว แต่ว่าอ้าวมีไทม์ไลน์ปัจจุบันด้วย พอเริ่มเข้าใจสิ่งที่หนังพยายามจะบอกอะค่ะก็อ๋อโอเคเขาจะนำเสนอมาใน way นี้ สิ่งที่ปรากฏในหนังอ่ะก็ไม่ได้มาจากละครร้องพระร่วงที่ประพันธ์โดยรัชกาลที่ หก ด้วยนะคะ มันไม่ได้ประวัติศาสตร์จ๋าขนาดนั้นเหมือนดูภาพยนตร์สื่อผสมผสานที่มีละครเวทีซ่อนอยู่ในนั้นอีกทีนึง มีเพลงที่ซ่อนอยู่ในนั้นอีกทีนึง รู้สึกแปลกใหม่กับการนำเสนอมากเลยค่ะ แล้วเห็นความตั้งใจของผู้สร้าง มันอาจจะไม่ได้ลงตัวกลมกล่อมไปหมด ด้วยความที่มันมีศาสตร์หลายอย่างผสมผสานกัน แต่เราว่ามันเป็นไอเดียแปลกใหม่ อยากให้ทุกคนไปตัดสินเองมากกว่าว่าชอบหรือไม่ชอบค่ะ ไปดูกันได้ในโรงภาพยนตร์นะคะ